สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอาเทนาชัยบุรีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอุดมรักษ์ศรีสุรักษ์ค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงสุวรรณทัพทิมศรีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนบางละมุงค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีมีความก้าวหน้าไปอย่างมาก โดยเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราเสมอ เห็นได้อย่างเด่นชัดเลยก็คือ โทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นการโทรทางไกล โทรใกล้ หรือแม้แต่การส่งข้อความ เรามักใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เสมอ ผู้จัดทำโครงงานเล็งเห็นถึงประโยชน์สำคัญ จึงได้นำเทคโนโลยี QR Code ซึ่งมีอยู่ในโทรศัพท์ทุกรุ่น มาประยุกต์ใช้ในสื่อการเรียนการสอนเรื่องการสำรวจพรรณไม้ค่ะ
วัตถุประสงค์ในการทำโครงงานของเรานะคะก็คือ หนึ่ง เพื่อสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลพันไม้ต่างๆภายในโรงเรียนของเรา สอง เพื่อประยุกต์ใช้เทคโนโลยี QR Code มาใช้ในการค้นหาข้อมูลพันไม้ค่ะ
ขอบเขตของโครงงานนะคะ เราเลือกที่จะสำรวจพรรณไม้ภายในโรงเรียนบางละมุง โดยเน้นไปที่สวนวิทยาศาสตร์นำข้อมูลมาจัดทำเป็นเว็บไซต์นำลิงก์ของพรรณไม้มาแปลงเป็น QR Code ค่ะ เป้าหมายของโครงงานนะคะคือการเก็บสำรวจ รวบรวม จัดทำเว็บไซต์ แปลงลิงก์ QR Code และจัดทำบัตร QR Code เพื่อแขวนตามต้นไม้ต่างๆ ค่ะ
ประโยชน์ที่ได้จากโครงงานนะคะ ได้ทราบข้อมูลพันไม้ในโรงเรียน ได้ประยุกต์ใช้ QR Code เพื่อการค้นหาข้อมูลพันไม้ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงานนะคะ ก็จะมี หนึ่ง คอมพิวเตอร์ สอง เว็บไซต์จุมลา สาม โปรแกรมแปลง QR Code สี่ โทรศัพท์ค่ะ
เครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เป็นแบบสอบถามความพึงพอใจเกี่ยวกับโครงงานคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เรื่องการสำรวจพันไม้ด้วย QR Code ค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ ในขั้นตอนเริ่มต้น ขั้นตอนที่ หนึ่ง ศึกษาและสำรวจพรรณไม้ภายในโรงเรียน โดยเราเน้นไปที่สวนวิทยาศาสตร์ ในขั้นตอนที่ สอง รวบรวมรายชื่อพรรณไม้ เรารวบรวมได้ในในรายชื่อ สามสิบ ชื่อ เช่น ปรงญี่ปุ่น พุทธรักษา ดอกเข็ม ในขั้นตอนที่ สาม จัดทำเว็บไซต์เพื่อรวบรวมข้อมูลนำข้อมูลจากการที่เราไปสำรวจพรรณไม้ภายในโรงเรียนนำจัดมาทำเป็นเว็บไซต์ค่ะ ในขั้นตอนที่ สี่ แปลง QR Code โดยนำลิงก์ QR Code ของพรรณไม้ที่เราได้นำการศึกษามาแปลง ถ้าในขั้นตอนนี้แปลงไม่สำเร็จให้กลับไปแปลงใหม่ค่ะ ในขั้นตอนที่ ห้า จัดทำบัตรแสดงพรรณไม้ โดยบัตรแสดงพรรณไม้มีรูปลักษณะดังนี้ โดยนำไปแขวนตามต้นไม้ต่างๆค่ะ จบการดำเนินงานค่ะ
ผลการดำเนินงานนะคะ จากการสำรวจพันไม้ในโรงเรียน พบพันไม้ชนิดต่างๆ เช่น ปงญี่ปุ่น เฟื่องฟ้า ดอกแก้ว หรือพุทธรักษาเป็นต้นค่ะ
อ๋อ
ผลการดำเนินงานการจัดทำเว็บไซต์เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลพรรณไม้ จากการศึกษาสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลพรรณไม้ต่างๆของเรา และการดำเนินงานการจัดทำเว็บไซต์โดยใช้โปรแกรม Joomla มาใช้ในการสร้างเว็บไซต์เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลพรรณไม้ค่ะ และผลการดำเนินงานการจัดทำ QR Code เพื่อใช้ในการค้นหาข้อมูลพรรณไม้ ในส่วนของการจัดทำ QR Code นั้น เราได้ใช้โปรแกรมแปลง QR Code โดยแปลงข้อมูลจาก ยู อาร์ แอล ของหน้าเว็บไซต์มาเป็น QR Code ค่ะ
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากตารางความพึงพอใจในโครงงานคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เรื่องการสำรวจพรรณไม้ด้วย QR Code โดยรวมจัดอยู่ระดับมากที่สุดค่ะ สรุปผลการดำเนินงานนะคะ สามารถจัดทำเว็บไซต์เพื่อรวบรวมข้อมูลพรรณไม้ และสร้าง QR Code เพื่ออีกช่องทางในการค้นหาข้อมูลพรรณไม้ค่ะ
อภิปรายการดำเนินงานนะคะ จากการที่เราได้ทำโครงงานคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เรื่องการสำรวจพรรณไม้ด้วย QR Code พบกลุ่มผู้ใช้มีความพึงพอใจมากที่สุด เพราะว่าได้ข้อมูลที่สะดวกรวดเร็ว ชัดเจน สามารถค้นหาได้ง่ายค่ะ
ข้อเสนอแนะนะคะ ควรมีการนำระบบการค้นหาในรูปแบบอื่นๆ มาใช้ในการค้นหาได้ เพื่อที่จะได้มีการค้นหาที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
วันนี้เราจะมาดำเนินงานโครงงานของเรากันนะคะ โดยโดยขั้นตอนแรกเราต้องมีสมาร์ทโฟน กดไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ กดไปที่การเพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนแบบ QR Code นี่คือบัตรพรรณไม้ที่เราแขวนตามต้นไม้ตามโรงเรียนของเรานะคะ ไว้สำหรับสแกน แต่ในวันนี้เราจะสแกนในโทรทัศน์กันก่อนค่ะ เริ่มต้นการสแกนนะคะ เมื่อสแกนเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าจอผลดังนี้ให้กดไปที่เปิดค่ะ ก็จะได้พรรณไม้ที่เราเพิ่งสแกนไปเมื่อกี้ก็คือเฟื่องฟ้าค่ะ ก็จะมีข้อมูลของเฟื่องฟ้าทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชื่อวง ชื่อสามัญ ชื่อวิทยาศาสตร์ค่ะ